Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ.
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ
Appiyehi
ครูบาอาจารย์และกัลยาณมิตรทุกๆท่านครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะหยิบนะครับพระนะครับที่เขาบอกว่าพระสมเด็จนะฮะชิ้นฟักนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ครับ เป็นเนื้อตะกั่วที่เขาเรียกว่าเนื้อตะกั่วถ้ำชานะครับ ผมจะหยิบขึ้นมานะครับให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ได้ร่วมนะครับร่วมดูร่วมศึกษาร่วมกันนะครับว่าระหว่างนะครับเนื้อตะกั่วนะฮะตะกั่วถ้ำชาที่ว่านี้นะครับ พระที่มีอายุการสร้างนะฮะอายุหลัก150 160 ปีนั้นนะดูผิวพรรณวรรณะนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพามาชมกันนะครับ <coughs> ก่อนอื่นนะครับก็ต้องไล่นะครับไล่ประวัติไล่จากประวัติการสร้างนะครับว่าเนื้อตะกั่วถ้ำชาเนี้ยนะฮะเป็นอย่างไรนะครับ ต้องมีการไล่เลียงเคียงกันมาก่อนว่าสกุลช่างนะครับ ช่างในยุคใดนะครับเป็นคนสร้างแล้วหลวงปู่โตนะครับท่านทำไว้ในยุคใดนะครับ เอาตามประวัติย่อๆพอสังเขปเลยนะครับว่าพระในยุคก่อนนะครับผมในยุคก่อนนั้นก็จริงๆแล้วเรียนจริงๆเลยนะครับว่าตามตำรานะครับปู่คำที่เขียนไว้นะครับ ก็เป็นตำรานะครับเราก็หลายๆท่านอาจจะเกิดไม่ทันครับผมก็เกิดไม่ทันแน่นอนนะคนหนึ่งครับเอาเถอะนาครับผมเชื่อแล้วว่าเราน่าเกิดไม่ทันแน่นอนในยุคนี้ที่เราได้ศึกษานะครับศึกษาพระของสมเด็จโตท่านจากตำราปู่คำเขียนไว้นะครับ เขาว่านะครับช่างนะฮะในยุคก่อนๆนะครับจากค่านิยมนะฮะ นะครับยุคก่อนๆพระนี่ก็มีการทำตั้งแต่นู่นแหละครับฐานแซมนะครับปกโพนะครับยุคก่อนๆนะครับ ยุคอย่างฐานแซมเนี่ยฮะพิมพ์พระเนื้อผงนะฮะเนื้อตะกั่วเนี่ยก็ ไล่กันเลยครับว่าเป็นฐานแซม พิมพ์ฐานแซมนี่เป็นค่านิยมนะครับอันดับต้นๆเลยนะครับอกล่องหูยานฐานแซมนี่ครับเป็นค่านิยมระดับต้นๆนะครับ ในสมัยยุคต้นๆนะสมัยก่อนนะครับ แล้ว ยุคต่อมานะครับค่านิยมนะฮะ ค่านิยมก็จะมาเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับที่เป็นค่านิยมอันดับหนึ่งเลยนะครับ และหลังจากนั้นมาในยุคเราปัจจุบันเนี่ย พิมพ์พระประธานหลายๆพิมพ์นะครับก็ได้จัดเป็นค่านิยมในยุคของเรานี้นะครับ ก็ สรุปแล้วนะครับว่าพระสมเด็จเนี่ยก็ตามยุคตามกาลเวลาตามสมัยนะครับเพราะค่านิยมจะต่างกันไปอย่างยุคก่อนๆนั้นก็จะมี อย่าง เนื้อนะครับเนื้อผงพุทธคุณทั่วไปนะครับผมยังไม่กล่าวถึงเนื้อไอ้ตะกั่วถ้ำชาหรอกนะครับ นั่นแหละครับก็ยุคก่อนๆก็ถือว่า เนื้อไอ้พิมพ์ฐานแซมนี่ก็จะได้รับความนิยมอันดับหนึ่งนะครับในยุคต้นๆเลยนะครับแล้วก็มายุคที่2นะฮะก็จะเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับที่ได้รับความนิยมและ ยุคเราเนี่ยครับยุคช่วงเนี่ยยุคปลายๆนี่ครับ ก็มาเป็นพิมพ์พระประธานนะครับ ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งนะครับผม ย้อนเข้าไปสักนิดหนึ่งฮะจากประวัติที่ หลวงปู่คำท่านจดบันทึกเอาไว้นะครับว่าเนื้อตะกั่วถ้ำชานี่ก็เป็นช่างนะครับ ช่างสกุลอยุธยานะครับเป็นคนแกะพิมพ์นะครับจากการเอาตะกั่วถ้ำชานะครับเอาตะกั่วจากไอ้กระป๋องชานะครับ แล้วก็มาหลอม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 แกะแม่พิมพ์มาแล้วก็ตีนะครับ ตีแกะบล็อกออกแล้วก็ตัดเลยนะครับเพราะสมัยก่อนนี่ก็ ผมมีความเชื่อนะครับว่าถ้า พระในยุคนี้ถ้าจะ ในการตัดขอบนะครับ ถ้าบางองค์ทำบล็อกเสร็จหล่อเข้าไปปุ๊บทุบออกมาปั๊บเนี่ยผมเข้าใจว่า 1จะมีรอยสิวนะครับผม จะมีรอยสิวหรือว่าหลังๆก็จะ แกะออกมาปุ๊บพระอาจจะตีออกมาแบนปุ๊บแล้วก็อาจจะมีรอยเอาสิวนะครับสิวแกะ นะครับสิว ตัดทีหนึ่งสิวสับนะครับเรียกสิวสับเพราะอย่างน้อยๆต้องมีนะครับต้องมีรอยครูดให้เห็น หรือว่า บางครั้งก็อีก จินตนาการอีกคิดหนึ่งนะครับก็ พระทุบออกไปนะครับทุบเข้าบล็อกนะครับทุบตะกั่วเข้าไป ทุบเข้าไปแล้วก็แกะออกมาถ้าสวยก็คือสวยเลยแต่ถ้าไม่สวยก็มีการเก็บรายละเอียดอีกนะครับผมวันนี้นะฮะผมหยิบพระมาให้ครูบาอาจารย์ได้ชมอยู่นะครับสองพิมพ์นะครับสององค์ สององค์วันนะก็เป็นเนื้อตะกั่วนะครับแต่ครูบาอาจารย์ครับหลายๆท่านที่ติดตามผมนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ หวังว่า คลิปแต่ละคลิปอาจจะมีทั้งความ รู้ปนเปผสมผสานนะครับ อาจจะมีบางครั้งก็ ลอยทุ่งลอยทะเลไปบ้างนะครับ ก็อาจจะมีบ้างบางครั้งก็ตลกขบขัน ฮาบ้างก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ผมไม่อยากทำให้ เพื่อนๆกัลยาณมิตรไม่อยากทำให้ครูบาอาจารย์นะที่รับชมคลิปผมนะครับ ก็มีแต่ความเครียดนะครับ เพราะว่าผมก็ สไตล์ผมก็ประมาณนี้นะครับ ใครอยู่ด้วยกับผมก็คงไม่เครียดแหละครับ เพราะว่า ผมพอๆกับพี่โหน่งพี่หนังพี่โหน่งพี่เท่งพี่หม่ำนั่นแหละครับ ก็ประมาณนะครับอยู่ใกล้ใกล้พี่โหน่งพี่เท่งพี่หม่ำเนี่ยถ้าใครเครียดนี่ก็คนนั้นก็บ้าแหละครับ อยู่ใกล้ผมเนี่ยอยู่กับผมถ้าเครียดนะ ก็คิดอีกทีนึงนะครับผม <laughs> ก็ใช้หลักพิจารณาอีกที <coughs> เพราะบางครั้งนะว่าถ้าเราจะทำแบบคลิปแบบทื่อๆนะมันก็ได้สาระครับผมแต่ว่าอย่างสไตล์นะครับสไตล์ไลฟ์สไตล์แต่ละคนนั้นก็ค่อนข้างแตกต่างกันครับผมแต่ว่าสำหรับผมนะถ้า เพื่อนๆนะครับครูบาอาจารย์นะที่ยังมีความ เชื่อนะฮะก็ผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับครูบาอาจารย์ท่านใดที่ยังไม่เชื่อไม่เชื่อในความคิดไม่อะไรใน ของเราก็ไม่เป็นไรครับผมก็ไม่ถือว่านะครับแต่ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามนะครับว่าบางครั้งนะครับเพราะว่าหนึ่งทุกวันนี้ก็หลายๆสำนักนะครับก็วิทยาศาสตร์มันก็ สามารถพิสูจน์ได้หลายๆแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับว่าหนึ่งความจริงนะ มันเที่ยงแท้แน่นอนแล้วครับเพราะว่า หนึ่งการที่เราเล่นนะการเล่นหานะครับสะสมอย่างเงี้ยเพราะบางครั้งเนี่ย ผมถามเลยจริงๆนะครับว่า พระนะครับที่อยู่กับคนนั้นคนนี้ที่มีเยอะๆนะครับก็ เราก็ ใช้หลักพิจารณานะครับผม ก็เพราะว่าอย่างตัวกับผมเองนะถ้าไปเจอพระเยอะๆในลังเดียวกันนะผมส่องดูปั๊บถ้าเหมือนกันพิมพ์เดียวกันเป๊ะคาบเหมือนกันผมบอกตรงๆผมจะไม่หยิบไม่เล่นเลยนะครับผมจะไม่จับผมแค่ส่องผมก็วางแต่พระเนี่ยครับที่มีการสร้างนะครับนอกจากพระอยู่ที่ฝังดินนะในไหที่ไม่มีใครเจตนาเอาไปไว้นะครับไอ้นั่นน่ะน่าเชื่อถือได้แต่ถ้าทุกวันนี้ เขาเรียกว่ามันเป็นโลกพุทธพาณิชย์ มันเป็นโลกของเขาเรียกว่า มันเป็นโลกของการค้านะครับ ใครค้าพระนะครับ ค้าพระเนี่ยค้าพระ ค้าขายพระเนี่ยมันก็มีเยอะนะครับผมถ้าเราทำถูกทำประเด็นถูกได้มาทำบุญนะโอเคแต่ว่าหนึ่งถ้าเราคิดแต่จะโกงจะกินจะทำพระปลอมนะพระเก๊เพื่อหลอกขายพระเก๊นะเพื่อหลอกขายให้คนโน้นคนนี้นะมันก็น่าพิจารณานะครับติดตามนะครับเพราะว่าเราก็ใช้หลักการเหตุและผลผมก็ไม่ฟันธงนะครับว่าพระผมแท้ 100% เพราะว่าหนึ่งผมไม่มีเครื่องสแกนที่นำเข้ามาจากต่างประเทศมาฟันธงแต่จริงๆแล้วก็เราก็ใช้เหตุและผลใช้สายตาใช้กล้องนะครับใช้กล้องนะครับใช้กล้องขยายนะส่องดูนะวรรณะผิวพรรณตามนี้นะครับถ้าครูบาอาจารย์ หลายๆท่านถ้าติดตามผมนะครับว่าหวังว่านะครับ ทัศนคติวิสัยทัศน์ของผมนี่ผมก็จะมองในรูปแบบนั้นนะครับซึ่งผมจะไม่ไปขวางวิธีกระบวนการทำงานนะครับของครูบาอาจารย์ท่านใดนะครับผมจะ ถ้าอยากจะรู้อยากจะถามส่วนตัวผมก็ คุยได้นะครับคุยได้สอบถามได้เพราะว่าตามประวัตินะครับถึงแม้ว่าเราอายุน้อยๆนะครับแต่คือการได้เห็นพระเก่าๆนะนั่นแหละผมว่าผมจะได้เปรียบนะฮะครูบาอาจารย์หลายๆท่านอยู่ผมจะมีตรงนี้อยู่นะครับ และอีกอย่างนึงคือพระน่ะคือมีพุทธคุณนะครับก็ มีพุทธคุณนะครับพระเนี่ยแต่ละองค์มีพุทธคุณทั้งนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง พระเขาจะให้เรานะครับ ได้พระมาจะประกอบสัมมาอาชีพนะครับ ทำอาชีพชอบ อาราธนา อัญเชิญขึ้นคอนะครับก็เราก็ใส่ไว้เพื่อ ปกป้องปกปักนะครับพุทธคุณนะครับผมไม่ใช่แต่ว่ากูได้พระองค์นี้มากูอยากจะขายอย่างเดียวนะครับก็พิจารณาเอานะครับผมก็หลักเหตุและผลมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าหนึ่งหลายๆท่านนะที่เล่นหาสะสมก็คงอยากจะมองแต่ด้านพุทธพาณิชย์นะครับ มีพระเยอะนะครับผมมีพระเยอะใช่ว่าพระจะแท้ทุกองค์นะครับก็พิจารณาเอา ครับสำหรับคนบางครั้งเนี่ยอย่าง ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในวงการที่ผมนับถืออยู่นะก็ ถือว่าตระกูลเขาก็โอเคนะครับแต่ก็ได้พูดคุยกันอยู่ประจำว่าเขาบอก พี่ โทษทีพี่มีพระกี่องค์ พี่ไม่เก็บเยอะพี่เก็บแค่ ไม่กี่องค์หรอกครับผมมีพระไม่กี่องค์ฮะเพราะว่าถ้าเยอะโอ้ยเยอะเยอะพระสมเด็จเนี่ยใครจะไปสร้างเยอะขนาดที่ในลังมีเป็น เจ้าละ300-400เป็น500ประมาณนั้นเราก็เฮ้ยมันก็ได้ แง่คิดได้วิสัยทัศน์อีกกรณีหนึ่งแล้วก็คิดตามเอา นะครับผม ครับวันนี้ผมจะให้ครูบาอาจารย์ได้ลองดูนะครับส่องดูเนื้อใกล้ๆนะครับว่า อย่างองค์นี้นะครับเป็น ตะกั่วถ้ำชานะครับเนี่ย ดูอายุตะกั่วนะครับถ้าเปรียบเทียบไล่เรียงกันนะฮะดูคาบไขนะครับผมไขตะกั่วนะครับนี่จะเป็นตะกั่วดูคาบไข ดูคาบไขนะครับผมคาบไขตะกั่ว เนี่ยจะมีตะกั่วก็จะประมาณนี้นะครับมีคาบมีไขมีแดงนะครับ เนี่ย มีแดงอันนี้คือการตีนะครับคือการบล็อกจะไม่คมนะครับผมบอกตรงๆถ้าพระในยุคนี้ถ้าบล็อกคมสวยกิ๊บเนี่ยผมการันตีเลยยังไงก็ ทำขึ้นมาใหม่แล้วก็แต่งกลิ่นแต่งสีเอาแต่ว่าถ้าเป็นพระในยุคนี้คือก็การันตีเลยครับว่าพระพิมพ์อาจจะ ไม่สวย นะครับไม่สวยคือทำรีบๆทำแบบ พิมพ์จะไม่สวยไม่งามหรอกครับองค์นี้เป็นผมมองนะครับเป็นว่าเป็นพิมพ์นะเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้นะครับดูคาบไข ก็ให้ครูบาอาจารย์นะครับพี่น้องครับ ใช้หลัก วิเคราะห์และพิจารณาตามนะครับว่าสิ่งที่ผมหยิบยื่นนะฮะหยิบยื่นให้ครูบาอาจารย์ได้ศึกษาร่วมกันกับผมนี้ว่าแนวทางที่ผมอยู่เนี่ยแนวทางที่ผมเล่นอยู่เนี่ย พอจะได้ ค่าน้ำค่ากาแฟกับเขาบ้างไหมครับฮะแต่ผมก็เชื่อนะครับพระนะเอาเถอะนะผมเชื่อเลยนะครับว่า เอาเถอะนะเนี่ยคำพูดคำนี้นะฮะเอาเถอะนะของหลวงพ่อเด่นฮะท่านบอกผมมานะครับ ก็บอกว่าเอาเถอะนะ ใครกับใครเถอะนะเอาเถอะนะเพราะว่าสิ่งความจริงมันคือความจริงนะครับเอาเถอะนะนะครับผมเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับว่า หลายๆท่านถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ ไม่อยากโน้มน้าวนะครับไม่อยากโน้มน้าวว่า เอ้ยอย่างพระไอ้โอ๊ตเมืองแก้วมึงเล่นพระอะไรสไตล์ของมึงวะประมาณนั้นผมก็ไม่รู้ครับแต่ว่าถ้าพระเนี่ยถ้ายังพระอายุ100 กว่าปีนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับดูด้านหลังด้วยนะครับ อายุ100 กว่าปีนะถ้ามันไม่มีคราบไม่มีไขไม่มีอะไรโชว์แล้วเนี่ยมันก็เราพิจารณาเอานะครับว่าคราบแต่งกับคราบ ธรรมชาตินะแล้วก็ใช้หลักเหตุและผลนะครับตรงนี้นะครับเอาวิทยาศาสตร์นะครับเอาหลักวิทยาศาสตร์เหตุและผลหลักวิทยาศาสตร์ขึ้นมาปั๊บแล้วเอาหลักเหตุและผลนะครับผมไม่ได้มโนนะครับเพราะว่าเนี่ยตามสายตาเราก็ต้องเนี่ยนะครับผมต้องดูเอานะครับเนี่ยถ้าเราเจอนะครับเจอคราบเจอไขแบบนี้นะครับ ก็เก็บมาพิจารณานะครับผมอย่าเชื่อผม 100% นะครับ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกอานนท์ ท่านอย่าเชื่อนะครับอย่าเชื่อในสิ่งที่เราพูดท่านต้องเชื่อด้วยตัวท่านเองครับแม้แต่ใครก็อย่าเชื่อตถาคต เพราะตถาคต เป็นคนที่ชี้แนวชี้ทางนะครับอันนี้ในคำพูดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่ตรัสเอาไว้นะครับตรัสพระองค์ท่านทรงตรัสเอาไว้นะครับก็ผมก็เอาหลักธรรมคำนี้แหละครับมาไว้บอกพี่น้องนะครับกัลยาณมิตรที่ติดตามผมอยู่นะครับผมก็จะใช้หลักนะครับหลักพระพุทธหลักพระธรรมนะหลักความจริงหลักพระสงฆ์นะครับหลักแห่งความจริงนะครับเอามาเล่ามาคุยกันเพราะว่าความจริงเหล่าพวกนี้ถ้าเราเล่นในสิ่งเนี่ย เรากำลังอยู่กับหลักธรรมนะครับผมหลักพระธรรมนะเพราะว่าใครเล่นพระต้องมีหลักธรรมนะครับเล่นพระไม่มีหลักธรรมอย่าไปเล่นนะครับผม จะไปคิดแก่คดโกงคดกินคนนั้นคนนี้นะครับหวังที่จะขายพระได้ร่ำรวยอย่าไปคิดนะครับมันบาปกินหัวนะครับผมนะฮะ เนี่ยครับอีกองค์นึงนะครับองค์นี้ก็อันนี้ผมมองเป็นพิมพ์พระประธานนะครับแต่นี้เป็นพิมพ์ทรงก็จะเป็นทรงค่อนข้างเขื่องหน่อยนะครับอันนี้นะฮะดูมาตรฐานนะครับ อย่างนี้ก็เขาเรียกว่า JD เอ้ยไม่ใช่ JD ครับองค์เนี้ยนะครับองค์ตะกั่วอันนี้ผมมองเป็นฐานแซมนะครับเนี่ยฮะ และหลายท่านเนี่ยผมมองเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ เนี่ยขนาดก็จะขนาดย่อมนะครับ ขนาดย่อมลงมานะครับขนาดย่อมขนาดสันทัดนะครับแต่องค์นี้นะครับองค์นี้นะครับเป็นองค์พิมพ์พระประธานนะองค์นี้จะถ้าผมมองสันฐานพิมพ์ทรงนี้ก็จะขนาดเขื่อง <coughs> นะครับขนาดเขื่องนั่นก็คือใหญ่เลยนะครับผม ขนาดใหญ่กว่านะครับ แต่ผมจะส่องให้ดูนะครับว่าพระองค์นี้นะครับอย่างองค์นี้นะครับว่ามันจะ ความเก่าความอะไรมันจะทำให้พ่อแม่พี่น้องนะครูบาอาจารย์ที่ติดตามนะว่าสันนิษฐานตามนะครับว่าพระนะครับ ความเก่าที่ได้เป็นยังไงนะครับเนี่ยฮะ ตะกั่วเนี่ยดูความหลุดความร่อนของผิวสะสมนะครับ เพราะว่าหนึ่งธรรมชาตินะครับอาจจะ กัดเซาะนะครับ กัดเซาะทำให้ผิวพรรณนะครับ แต่องค์นี้นะครับบอกตรงๆว่าก็ยังค่อนข้างนะฮะให้เราได้เห็นได้ศึกษากัน แต่ว่าก็ยังมีนะครับพระไม่ใช่สมบูรณ์ 100% เป๊ะนะครับ ผมถามจริงๆนะครับถามว่าพระอายุที่เป็นร้อยๆ50 160 170 ปีเนี่ยเกือบ200 ปีเนี่ยครับ ว่าคราบมันจะใหม่กิ๊บอยู่แล้วมันผมถามนะครับใช้หลักเหตุและผลหลัก วิทยาศาสตร์นะครับ ใช้หลักวิทยาศาสตร์ แต่อย่าไปใช้หลักวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับเพราะตัวผมเองผมก็ศึกษาวิทยาศาสตร์กีฬานะครับผมก็เรียนมานะครับในเอกที่ผมเรียนนะวิทยาศาสตร์การกีฬาผมเรียนเยอะนะครับการจัดการ นันทนาการพวกนี้ว่าฟิสิกส์เคมีชีวะมีครับมีแต่ละปีนี่ผมเรียนพวกนี้ ฟิสิกส์เคมีชีวะผมจะมีเรียนนะครับวิทยาศาสตร์การกีฬาอย่าคิดว่าไปเรียนแต่ฟุตบอลอย่าไปเรียนแต่พละไปเรียนแต่ว่ายน้ำนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีหลักเหตุและผลนะครับผม ผมจะเรียนให้ทราบนะครับว่าหลักของผมเนี่ยผมเรียนจริงๆผมเรียนวิทยาศาสตร์ผมก็เรียนมาเยอะนะครับได้ดูได้รู้นะฮะ หลักการของเคมีอะไรผมก็เรียนนะครับระดับปริญญานะครับระดับปริญญาตรีเนี่ยความรู้พื้นฐานนะครับ ก็น้อยๆครับก็ผมก็พอมีรู้อยู่เพราะว่าแต่ทุกวันนี้ผมคืนอาจารย์ท่านไปหมดแล้วครับ <laughs> คืนอาจารย์ไปหมดเอาเถอะนาครับผมพี่น้องถ้าติดตามผมนะครับ ใครว่าผมมโนว่าผมขี้โม้ผมก็บอกผมไม่ได้โม้ นะครับผมไม่ได้โม้นะครับเพราะว่าหนึ่งถ้าเราจะคิดว่าขี้โม้หรืออะไรเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับดูหลักเหตุและผลดูหลักความเป็นจริงนะครับ นะฮะดูด้านหลังนะครับผมองค์นี้นะดูขอบนะตะกั่วถ้ำชาไม่หนานะครับผมบอกเป็นพระที่ตีนะครับสมัยก่อนนะฮะ ช่างนะครับช่างอยุธยานะครับที่ตามตำราปู่คำนะครับที่ว่าไว้นะครับช่างจะตีนะครับ แกะบล็อกขึ้นมาแล้วก็ตีนะครับตะกั่วถ้ำชาถ้าจะเป็นหนาเถอะทะนี่ ไม่ใช่นะครับผม เนี่ยด้านหลังนะครับ เหตุและผลก็เป็นอย่างนี้นะครับท่าน เนี่ยดูคาบไขตะกั่วจะเป็นแบบนี้นะเขาเรียกว่าคาบไขนะฮะผมไม่รู้ละการออกไซด์ออกเดนอะไรออกซิเดนออกซิอะไรผมไม่เข้าใจแล้วครับผมเพราะผมคืนตำราเก่าๆผมคืนอาจารย์ไปแล้วครับ ถ้าท่านอยากรู้นะก็ต้องนั่นแหละครับเข้าไป ดูนะครับว่าชมรมใดสมาคมใดที่เขามีการสอนนะครับ การออกซิเดชันการออกไซด์อะไรนั้นประมาณนั้นนะครับก็ศึกษาเอานะครับผมเพราะว่าผมก็เรียนกับผมเนี่ยพอสังเขปนะครับถ้าท่านอยากจะรู้นะครับอยากจะรู้นะนะครับ หลายๆสำนักครับทุกวันนี้เขาก็มีเครื่องนะครับมีเครื่องสแกนมีเครื่อง ตรวจสอบมีวิทยาศาสตร์บอกนะครับ สามารถบอกอายุได้ไหมมันก็ ต้องคิดพิจารณา อนาคตนะครับคงมีเครื่องที่สามารถบอกอายุได้แหละครับ นะครับแต่ว่าจริงๆถ้าจะบอกอายุจริงๆตอนนี้ก็คือตำรานะครับตำรานะครับผมตำราที่เราศึกษานี่แหละครับอ่านเข้าไปให้เยอะครับศึกษาให้เยอะๆครับ นั่นแหละครับผมนี่นะฮะ พิมพ์ทรงก็จะประมาณนี้นะครับผม เนื้อหาสาระก็จะประมาณนี้นะครับพอคลิปนี้ก็โอ้โหยาวแล้วครับผมเอาอีกแล้วผมก็จะทำน้อยๆแต่จริงๆพูดไม่เก่งนะครับผมเป็นคนพูดไม่เก่งแต่ถ้าให้พูดนะมันก็พูดไหลอย่างนี้แหละครับบางคนก็เหี้ยวแมงโม้เปล่าไม่ใช่ครับผมเป็นคนประมาณนี้นะครับนี่คือคำพูดของผมนะครับบางครั้งนะฮะแล้วก็พออยู่ในวงการนะครับเพื่อนฝูงมันก็มีนะครับมีทั้งพูดจาสุภาพบ้างไม่สุภาพบ้างบางครั้งเนี่ยก็ต้องขอประทานอภัยนะครับเพราะว่าหนึ่งเพราะว่าเราเป็นพื้นฐานเพราะว่าเราก็อยู่ในร่างกายหยาบนะครับร่างกายหยาบเพราะว่าเราไม่ใช่สมมุติเทพไม่ใช่เทพไม่ใช่อะไรผมก็ยัง กินนอนนั่งเดินเล่นมีความโลภมีโทสะมีโมโหมีความโกรธมีความรักมีความลุ่มมีความหลงผมก็ยังมีครับเพราะว่าผม ก็จะพยายามนะครับจะพยายามตัดกิเลสตัณหาต่างๆพวกนี้ออกไปให้หมดนะครับสุดท้ายนะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าครูบาอาจารย์นะครับที่ ดูพระผมอยู่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ขอให้ท่านนะครับได้พบเจอนะครับ พบเจอนะครับถ้าท่านแสวงหาท่านก็ จะได้ในสิ่งที่ท่านหานะครับแต่ถ้าท่านอยากได้นะครับ ท่านอยากได้ท่านไม่แสวงหาท่านก็จะไม่ได้นะครับผมสุดท้ายจริงๆนะครับนี่ฝากไว้นะครับเพราะว่า โลกมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับถ้าเราแสวงหาเราก็ต้องได้ในสิ่งนั้นนะครับขอให้สุขสมหวังดั่งใจปรารถนาขอให้สมปรารถนานะครับผมทุกท่านนะครับผมสาธุครับสวัสดีครับ